หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน เนินฉลามเนินเลือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่สิบแปด ไม่ต้องทวนคำสั่งแต่อย่างใดไอ้เล็กลุกลัดเลาะออกทางด้านข้างของแนวทางทิศที่เวียดกงชุดนั้นกำลังตรงเข้ามาการที่เห็นก่อนทำให้มันได้เปรียบรู้ว่าควรจะใช้เส้นทางไหนไอ้มนกับไอ้วิทย์ชาร์จถอยไปอย่างรวดเร็วเท่าที่มีเวลาจนกว่าศัตรูที่เคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆในระยะสองร้อยเมตรจะมาถึง ทั้งสองคนฉลาดพอที่จะวกออกไปให้ไกลก่อนค่อยหาทางย้อนกลับเข้ามาอีกทีกำลังที่เหลือเตรียมเข้าที่กำบังอีกครั้งพร้อมทั้งการพรางให้มิดชิดจริงๆภายในเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้การตายกำลังจะเกิดขึ้นนักล่ารับจ้างที่จำใจต้องใช้อาวุธก็เพราะเหยื่อสังหารนั่นแหละมันบังคับ เอ็ม สิบหก ที่ดัดแปลงเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ติดเข้าไปด้วยเราเรียกเสียใหม่ว่า เอ็ม สองศูนย์สาม เท่านั้นไม่พอต้องเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกกล้องเล็งที่มีกำลังขยาย สิบหก เท่าใช้ได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนกระบอกเก็บเสียงที่เหยื่อสังหารไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอาวุธที่ดับสูญมันนั้นมาจากทิศทางไหน กระสุนสารพัดชนิดที่ขีดความสามารถของกองทัพสหรัฐจะคิดค้นเราสร้างขึ้นมาได้ทั้งกระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะกระสุนหัวระเบิดกระสุนแก๊สกระสุนเพลิงที่มีทั้งเพลิงธรรมดาและเจาะเกราะเพลิงสิ่งเหล่านี้ได้รับการตรวจตราอย่างละเอียดอีกครั้งความจริงแล้วไม่ต้องตรวจก็ได้เพราะนักเลงปืนที่มีความชำนาญอย่างพวกเขานั้นมีความพร้อมตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบย่างลงสู่สมรภูมิแล้วด้วยซ้ำแล้วก็จะพร้อมอยู่อย่างนั้นทั้งยามหลับและยามตื่นแต่ที่ต้องตรวจอีกครั้งก็เพราะความกระยิมในใจที่จะได้ยืดเส้นยืดสายเสียบ้างหลังจากเอาแต่จับแต่ถืออยู่อย่างเดียวมาหลายวัน เสียงไอชาติรายงานมาทางวิทยุ
พี่ไอคนนำมันผ่านผมไปแล้วมันเดินระวังมากนำห่างพวกในแนวโจมตีเกือบห้าสิบเมตรโอเคชาติไอเล็กไอมนไอวิทย์ถึงไหนแล้วไอเล็กมันเข้าที่ได้แล้วพี่ไอมนกับไอวิทย์กำลังชาร์จเข้าที่อีกสักไม่ถึงร้อยเมตรคงถึงพี่โอเคหยุดไอสี่คนนั้นตอนนี้ยังเห็นมันอยู่อีกหรือเปล่า
จ่าดาวเหนือตรวจสอบแนววางตัวทางด้านหลังแล้วเช็คไปทางด้านหน้าอีกครั้ง
มันห่างไปกว่าสามร้อยเมตรแล้วพี่ตั้งแต่ตรงที่มันหักเลี้ยวไปตอนนี้เห็นอยู่เหมือนกันตอนมันโผล่ซุ้มไม้มาเท่านั้นแหละโอเคงั้นเตรียมหาทางสกัดมาให้ได้กันแล้วกันคิดว่ามันต้องได้ย้อนกลับมาแน่ไม่ต้องห่วงพี่เรื่องนี้ผมเตรียมไว้หมดแล้ว
จากการที่ทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการซุ่มโจมตีมาแล้วอย่างโชคโชนจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นภารกิจหลักด้วยซ้ำทำให้ทุกคนอ่านเกมได้อย่างทะลุปลุกโปร่งว่าควรจะวางตัวอย่างไร การแก้เกมที่จะตามมาภายหลังนั้นทุกคนก็พร้อมและเตรียมที่เตรียมทางไว้หมดแล้วทั้งที่กำบังทั้งที่สำหรับลุกไปข้างหน้าและที่สำหรับการถอยฉากทั้งนี้ต้องรวมถึงเส้นทางด้วยทุกคนก็พร้อมเช่นกันจ่าดาวเหนือที่ออกจะเป็นห่วงพันตรีอเมริกันทั้งสองต้องอธิบายแผนและซักซ้อมจนเป็นที่เข้าใจซึ่งก็ไม่ใช่ของยากอันใดสำหรับคนที่พร้อมรบอย่างนั้น แล้วความจริงตามที่ชาติรายงานเข้ามาก็เริ่มปรากฏเวียดกงสองคนที่ทำหน้าที่สเกลนำทางเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่น่าสงสัยบ่อยครั้งที่มันต้องก้มมองต่ำเพื่อตรวจสอบรอยเท้าบนหยดน้ำค้างเพื่อให้แน่ใจว่ามันตามมาไม่ผิดและเจ้าของรอยเท้านั้นยังไม่ได้เคลื่อนตัวแยกไปทางอื่น ไอ้คนนำทางขวาดูจะฉลาดกว่าคนทางซ้ายเมื่อมันทำท่าสัญญาณมือว่ารอยเท้านั้นสิ้นสุดลงแถวๆนี้ไอ้คนทางซ้ายกลาดสายตามองตามทางทิศที่เพื่อนมันบอก ทันทีที่ประจักษ์ทั้งสองคนชาร์จอย่างรวดเร็วเข้าที่กำบังหลังต้นไม้ใหญ่อีกเก้าคนที่โผล่ออกมาทำตามบางหลายคนหมอบราบจนร่างแทบจะจมลงไปในดินอากาปักเข้าที่ร่องไหล่ในท่านอนยิงพร้อมจะลั่นกระสุนออกไปอาการระแวงภัยตอนนี้สังเกตจากสายตาที่สอดส่ายไปมาเพื่อที่จะค้นหาเจ้าของรอยเท้าให้ได้ นักล่ารับจ้างนั้นก็ไม่ได้แตกต่างไปจากพวกเวียดกงมากนักในเรื่องของความพร้อมยิงต่างกันก็เพียงแต่ไม่ต้องสอดส่ายสายตาหาเป้าหมายเท่านั้นเพราะทุกอย่างเข้ามาให้เห็นหมดแล้ว เอ็ม สองศูนย์สาม ที่ดัดแปลงจนกลายเป็นรุ่น เอ็กซ์ เอ็ม เอ หนึ่ง เตรียมในตำแหน่งการยิงซิงเกิลเพราะปืนรุ่นนี้เมื่อต้องยิงด้วยกระบอกเก็บเสียงจะต้องยิงแบบซิงเกิลเท่านั้นไม่งั้นมีหวังกระบอกเก็บเสียงพังแน่ จ่าดาวเหนือมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพันตรีอเมริกันทั้งสองที่จะเป็นมือสังหารสเกลทั้งคู่นี้ส่วนตัวเองกับพรรคพวกเตรียมถล่มทลายพวกที่ตามมาข้างหลัง สายตาพวกซุ่มที่จ้องมองความเคลื่อนไหวของพวกเวียดกงอย่างเอาเป็นเอาตายถ้ามันมีแสงหรือความร้อนด้วยแล้วก็เวียดกงพวกนั้นคงละลายสลายไปหมดแล้วทั้งหมดไม่มีใครเลยที่อยู่นอกสายตาของพวกซุ่มทุกครั้งที่มันลุกเข้าที่กำบังแห่งใหม่จะด้วยการคลานหรือการโผก็ตามลำกล้องปืนที่เล็งจ้องอยู่เป็นต้องเบนตามมันไปทุกครั้งไอ้คนลาดตระเวนนำนั่งคุกเข่าพิงต้นไม้ที่กำบังอยู่นั้นสอดสายสายตาไปตามรอยเท้าแล้วหยุดจ้องนิ่งที่ซุ้มไม้ซุ้มหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นไอ้พลที่ซุ่มอยู่ตรงนั้น ไอ้พลรู้ตัวดีว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นไอ้เวียดกงคนนำขบวนจ้องมองไปที่ซุ้มไม้อย่างพินิจพิเคราะห์มันคงไม่เห็นคนที่อยู่ในซุ้มนั้นแน่เพราะถ้ามันเห็นมันคงแสดงอาการออกมาแล้วตอนนั้นทั้งสองคนจึงต้องจ้องตากันนิ่งโดยที่คนหนึ่งเห็นแต่อีกคนไม่เห็น พันตรีโรเจอร์เป็นคนที่ได้รับการจัดสรรไปแล้วสำหรับการดับสูญไม่ใช่หน้าที่ของไอ้พลแต่ไอ้พลกำลังจะเสียท่าแก่มันกระสุนเพียงชุดเดียวที่จะพ่นเข้าไปในซุ้มไม้นั้นไอ้พลดูท่าไม่มีทางรอดแน่ระหว่างความเป็นความตายนั้นทุกคนยังรอสัญญาณจากหัวหน้าชุดไม่รู้เหมือนกันว่าจ่าดาวเหนือจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่าเพราะระหว่างไอ้พลกับแกนั้นมีคนคั่นอยู่ถึงสามคนถึงกระนั้นก็ตามไอ้พลก็ยังยิ้มได้เมื่อ เอ็ม สองศูนย์สาม เอ็กซ์ เอ็ม เอ หนึ่ง กระบอกในมือจ้องสลับกันไป ระหว่างไอ้คนนำกับไอ้คนที่ตามมาในส่วนหลังเหลียวมองดูพันตรีโรเจอร์ก็เห็นว่ากำลังจ้องเล็งอยู่เหมือนกันเชื่อว่าไอ้เวียดกงคนนี้คงไม่รอดมือเขาไปได้แน่ เวียดกงในส่วนหลังเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆไอ้คนนำคนที่สงสัยซุ้มไม้ที่พลซุ่มอยู่ให้สัญญาณคนนำอีกคนให้ลุกหน้าไปก่อนส่วนตัวมันเองยังคงจ้องมองอยู่มันคงสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมรอยเท้าขนหายไปตรงนั้นแล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้แม้จะพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ตาม ไอ้คนขี้สงสัยยกอาก้าในมือขึ้นประทับร่องไหล่เล็งตรงไปถึงที่ที่มันสงสัยทันทีแต่ก่อนที่มันจะได้ลั่นไกเพียงเสี้ยววินาที เมเจอร์ จ่าดาวเหนือร้องเตือนพันตรีโรเจอร์ทันทีและคนที่ถูกเรียกชื่อก็รู้ด้วยว่าทำไมจึงถูกเรียก โอ้ย ไม่มีคำว่าพลาดเลยเพราะเล็งมานานเหลือเกินกระสุนหัวระเบิดนัดนั้นเจาะเข้าที่ใบหน้าเหยื่อสังหารอย่างจังมันร้องได้คำเดียวคำเดียวจริงๆก่อนที่จะหงายหลังอากาหลุดกระเด็นจากมือไป โอ้ เวลาห่างกันเพียงเสี้ยวของวินาทีปืนติดกระบอกเก็บเสียงพร้อมกล้องขยายขนาดสิบหกเท่าต่างก็ปล่อยกระสุนออกไปเกือบจะพร้อมกันปืนทุกกระบอกไม่มีกระบอกไหนพลาดเป้าเลยในระยะยิงเพียง ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนั้นแต่ผลที่ได้ไม่ค่อยโสภานักเพราะบางเป้าหมายเพียงเป้าเดียวแต่โดนปืนถึงสองกระบอกดังนั้นการจัดสรรจำนวนเป้าหมายจึงไม่ทั่วถึงกันทำให้เวียดกงสามคนต้องรอดชีวิตไปได้ไอเดนตายสามคนนั้นรอดอย่างหวุดหวิดที่สุดมันชาร์จอย่างรวดเร็วและรุนแรงเข้าหาที่กำบังแห่งใหม่ โอ้โอ้ ถึงกระนั้นก็ตามดูเหมือนพวกซุ่มจะยังมีฝีมือที่เหนือกว่าอยู่ดีเมื่อหนึ่งในจำนวนสามคนไอคนที่อยู่ไกลสุดเข้าทางปืนของพันตรีคอลลินถูกฟาดกระสุนนัดนั้นเจาะเข้าที่ช่องท้องของมันอย่างจังทั้งนี้เพราะมันยังเข้าที่กำบังไม่มิดตัวลำตัวที่นอนราบนั้นส่วนท้องยังเข้าไม่มิดผลก็คือความเจ็บปวดที่รุนแรงกว่าการถูกยิงจากกระสุนธรรมดาทำให้มันต้องบิดตัวอย่างรุนแรงดิ้นเราๆออกมานอกที่กำบังอย่างไม่รู้ตัวมือทั้งสองกุมที่ช่องท้องจนต้องทิ้งอาก้าประจำตัวกระบอกนั้น ยังไม่มีเสียงอาก้าตอบโต้มาเพราะไม่สามารถกำหนดที่มาของเสียงปืนได้เวียดกงที่เหลือต้องงงเป็นไก่ตาแตกที่จู่ๆความตายตั้งก็ตกมาเป็นของพวกมันโดยไม่มีสัญญาณเสียงหรือตัวตนใดๆปรากฏให้เห็นแม้แต่น้อยในขณะที่พวกซุ่มยิงก็ยังไม่แย้มพรายอะไรออกมาให้รู้ให้เห็นปืนทุกกระบอกจ้องไปทางทิศนั้นต่างพร้อมที่จะลั่นกระสุนออกไปในทันทีที่เหยื่อสังหารโผล่ออกมาจากที่กำบังอีกตอนนี้มันหลบได้ปล่อยให้มันหลบอย่างนั้นไปก่อนกลางวันแสกๆระยะไม่เกินแปดสิบเมตรอย่างนี้เชื่อว่าไม่มีทางรอดมือไปได้แน่ และแล้วในช่วงเวลาเพียงไม่ถึงนาทีที่พวกซุ่มยิงจ้องเลงรออยู่พลันเสียงร้องของคนทางด้านหลังโน้นก็ดังมาให้ได้ยินเสียงนั้นไม่ดังนักแต่สามารถได้ยินอย่างชัดเจนเพียงเสียงเดียวแล้วก็ดังครั้งเดียวเงียบหายไปเลยแบบนี้ไม่ต้องบอกก็พอจะรู้ว่านั่นน่าจะเป็นฝีมือของไอ้เล็กที่มีหน้าที่เด็ดชีพไอ้เวียดกงคนที่เฝ้าเชลยอยู่ จากเสียงร้องของคนทางด้านนี้ไอ้เล็กก็คงจะได้ยินและรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่มันต้องทำงานนั่นเอง ท่ามกลางการรอคอยที่เวียดกงอีกสองคนยังกบดานอยู่หลังที่กำบังจ่าดาวเหนือไม่อยากปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานจนเกินไปนักจึงสั่งการทางวิทยุทันที
เล็กเรียบร้อยใช่ไหมครับพี่เรียบร้อยที่เวียดกงแต่เฉลยสองคนนั้นผมยังไม่ได้เข้าไปนะพี่โอเคไม่เป็นไรคอยไปก่อนก็ได้ประกบไว้อย่างนั้นแหละทางนี้ยังไม่เรียบร้อยชาติมนวิทย์ย้อนกลับเข้ามาตลบหลังไอเดนตายสองคนนี้ได้ยุทธเป็นไงบ้างครับพี่
ไอชาติรับคำสั่งแล้วชวนเพื่อนอีกสองคนลุกย้อนกลับเข้ามาทันที
ปกติพี่ตอนนี้สี่คนนั้นหายไปแล้วพี่
จ่าดาวเหนือเก็บวิทยุเข้าที่ซอกอกอย่างเดิมแต่ยังเปิดเครื่องอยู่เพื่อสแตนบาย